แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงดี ให้แซดอย่างบ่อย ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโอ้เธอพดุง เฮ้ย และทรงอย่างแบดแซดอย่างและฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลในทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้
เชิญได้เลยนะครับมาต่อคิวได้เลยนะ เราอยากจะถ่ายที่พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า
แนะนำในช่วงเวลานี้อากาศร้อนนะครับ ในช่วงเวลาเที่ยงนะครับผมขออนุญาตแนะนำปักหมุดให้ท่านนะครับ ไป นั่งพักผ่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ท่านเดินตามป้ายร้านกาแฟสดนะครับ เดินไปตามป้ายร้านกาแฟสด ด้านหลังกองบริการนะครับ ท่านเดินไปตามมุมตึกนักเรียนไปจะมีร้านกาแฟนะครับ จะมีร่มไม้ จะมีอาอาคารที่ไม่มีร่มนั่งสามารถนั่งพักผ่อนได้ มีกาแฟมีอาหารจำหน่ายด้านในอีกนะครับ ด้านหลังด้านนี้นะครับท่านเดิน ขออนุญาตท่านเดินไปทางรถ ambulance นะครับ เดินช่องทางนี้ครับ เข้าไปด้านหลังนะครับ มีร้านกาแฟมีต้นไม้ใหญ่ ๆ นั่งพักคอยเย็นสบายนะครับ ขออนุญาตแนะนำปักหมุดให้ท่านเลยนะครับ เพราะตอนนี้บางจุดบางพื้นที่นั้น อาจจะมีผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่น้องหนูนะครับนั่งพักผ่อนอยู่เยอะนะครับ มันไม่มีจุดนั่งอื่นหรือ หรือยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีคำถามในใจมีครับ ท่านเดินตามช่องทางไปนะครับ ที่ผมบอกครับ รถ ambulance ด้านซ้ายมือนะครับ ช่องทางแล้วจะเห็นป้ายว่าร้านกาแฟสดท่านเดินตามป้ายไปเลยนะครับ ไม่ไกลครับนิดเดียวครับประมาณห้าสิบเมตร สำหรับน้ำดื่มจากเครื่องดื่มแบรนด์อเมซอนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวโกโก้น้ำลิ้นจี่ ชาเขียวมาเสร็จรับน้ำมะพร้าวไปดื่มจุกนะครับนั่งหน้ามืดนะฮะ ดื่มให้เย็นๆแล้วเดี๋ยวร้อนก็กลับมาอีกที่เต็นท์กองอำนวยการ นะครับ ที่เต็นท์กองอำนวยการแล้วเดี๋ยวไปชมแฟนซีดิวอีกหนึ่งรอบที่สนามฟุตบอลในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมงตรงนะครับแฟนซีดิวการแสดงเวทีก็จะกลับมาในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาเช่นเดียวกัน ตอนนี้เดินพักผ่อน หาที่ร่มเย็นๆให้บุตรหลานท่านได้จิบน้ำ ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ อย่าลืมอย่าลืมครับคุณพ่อคุณแม่ครับนำป้ายชื่อ ผู้ปกครองหมายเลขโทรศัพท์ของท่านเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงลูกบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ เมื่อพับภาพหล่นแล้วจะได้เจอกัน กรรมในเต็นท์นิทรรศการต่างๆอีกนะครับแข่งขันของรางวัล หอประชุมภูติอนันต์อากาศเย็นสบาย นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงถนนเนี่ยมันมีทางข้ามให้หรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วง เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาผมยังไม่เห็นเลยเพราะนั่งอยู่ตรงนี้ต้นถึงตอนนี้ครับ
ที่นี่ เป็นกองทัพอะไร แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ไม่อ่าแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่กองทัพเรือที่นี่คือกองทัพอะไร มาค่ะต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการคือต้นอะไรระหว่างต้น อ่าระหว่างกอไก่ต้นสีมหาโพธิ์ขอไข่โพทะเลคอควายต้นกงกลาง อะไรดีคะ
ถ้าน้ำลงแล้ว Orange แปลว่าสีเหลือง
อ่ะถูกต้อง ยังไม่ถูกนะ yellow โอเคนะ orange เราต้องให้ครับเพราะเขาตอบด้วยความมั่นใจคือตอบผิดตอบถูกไม่ว่าต้องตอบก่อนนะครับอันนี้แสดงออกถึงความมั่นใจสีเหลือง orange ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ อันนี้คือตอบผิดตอบถูกเราต้องตอบมาก่อนนะครับเราจะได้รู้นะครับแสดงออกถึงความมั่นใจครับครับ
모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. Love me, love me, love me, call me love, love me, love me.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
ถามเหมือนจะรู้เพลงชาติคือเพลงอะไรจ๊ะ เพลงชาติฟันน้ำนมคือเพลงอะไรเอ่ย อ่ะไม่รู้ เปา ยาแก้ไอไหมลูก อ่าโอ้โหเสียงจากข้างหลังมา
บ๊ายบายอย่างนี้นะครับผมเป็นเพลงร็อกบ้างแล้วกันนะครับ
เขาบอกว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมก็สามารถล็อกได้ ใครอยากล็อกมาหน้าเวที มากระโดดกันหน้าเวทีให้เห็นกันไปเลยจ้ะ
ร้องเดินมาเดินนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความนานในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่โลกเธอ วันเวลาไม่เคยที่หยุดเดิน ก็ภาวนาให้กับความมืดนี้ ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เพียงพลังแห่งใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ อ่ะช่วงนี้น่าจะได้เวลาแล้วครับผม อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะคลองใจเธอได้ไหมเออก็คนนี้นะต้องใช้ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อย่าจองไว้ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่างเป็นลีเด็กๆช่วยได้ไหมฮะ แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงดีโอ้ ให้แบดอย่างไร ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโอ้เธอพดุง เฮ้ย และทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอย ตื้อ ตื้อตื้อหน่อยห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดเฟยืมยืมหน่อยวิดีวิดีวิดีเอกลากลาหน่อยว่าได้ว่าได้ว่าได้เซ เอาชนะใจเธอเธอไม่มันยากจังคือคนนี้นะต้องใช้ไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อย่าจองไว้ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
วัยรุ่นยุคเลย
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้เฮ้ยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย
อยาก น้องๆขอเสียงหน่อย
Badboy ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักเธอก็คงต้องปล่อยเธอพอดู เฮ้ย และทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้ดูกูดบอย ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อนและชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน และส่งยังแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย Badboy ส่งยังแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักเธอก็คง Badboy เอ้าเธอพอดู เฮ้ ส่งยังแบดแซดอย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอยนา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 เธอพนุ่ม บอยเอ้า บอยส่งยังแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย ตบมือตัวเองด้วยครับผมเด็ก
ไม่ผิดหวังจริงๆ โอ้โห อยากฟังอีกเที่ยวได้ไหมเฉพาะท่อนฮุก
โอ้โห คอผมแบนเลยฮะ
ฮะเฉพาะน้องๆไหวกันไหม อ่ะเฉพาะข้างหน้าหนึ่งสองสามทรงยัง แซดยัง
โอ้โห
ทรงยังแบด พร้อมกันทุกคน
สุดดู เฮ้
ทรงยังแบดแซดยังบ่อย
โอ้โห
ไปกับไอ้หนุ่มกูดบอยขอเสียงปรบมือจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ ยังไงเปา ฮะเปาเปาเอาอะไร ขอร้องเปาดูเสียงเปาก่อนไหม บ้านอยู่ปากน้ำ ปากน้ำตรงไหนตรงไหนของปากน้ำ แล้วมายังไงเปา นั่งบีบีอะไร เดี๋ยว บี ที เอส ขออีกทีบ้านอยู่ไหน เสียงเปาไม่น่าจะไหวแล้วนะเปาเอ้ย และถ้า
ได้แน่นอนนะฮะช่วยกันเสกแล้วกันนะ
โอ้โหมีทิปด้วย
ใครเต้นได้นะฮะเอาเต้นเต้นหน้าเวทีได้เลยนะครับ
รู้ไหมพี่ครับพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักแบบนั้น อย่างกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการรักไม่ได้ ก็อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่คงกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาถึงที่หนูอยากมีเวทมนต์คาถาที่เสกพี่มาให้
เป็นมาดูพ่อ
ช่วยกันช่วยกันเสกเลยแล้ว
อยากเป็นน้องไว้วันนี้จะเสกให้พี่มารักกันน้อง
พ่อบอกได้ไหมสลับกันลุกสลับกันมาสลับกันจับได้ไหมดูดีๆน่ารักเหมือนสโนไวท์งามเลิศในปัตตภีเลยนะพี่ว่าไหมแกเป็นแอปเปิ้ลอาจจะดีมาที่พี่ลูกใจที่อยู่กับพี่นะนะถ้าจะลงลูกไปอยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่บินขี่กรงกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาชิงพี่หนูอยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่ไหมเป็นไม้บู รักให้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 รักกันไป โอ้ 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 โอ้
หัวใจ
เพลงอะไรเพลง
ของเธอได้รักแรกไป
เออ
อันนี้อะไรเนี่ยแดนเซอร์
แดนเซอร์แดนเซอร์น้อย โอ้โหด้านหน้าไหมด้านหน้าไหม
มีแดนเซอร์ประจำวงนะฮะ
พร้อมกันมา ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ชาครัโอเคชาครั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 ชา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 ครัช baby what's up
เรื่องราวที่ใครพูดกันเราที่เธอฉันดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอจะแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะ
ฮู ฮ่า ฮูฮ่าฮ่าฮ่า และฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจที่มีแต่ฉัน และฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอย กลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอต้องเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว และฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอกลางไกลจะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจที่มีแต่ฉัน และฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันมองสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน นานาทองด้วยแล้วกันนะครับ